สวัสดีค่ะ Mookie on Exercise มาแล้ว มาตอบคำถามแบบมัดรวม แนะนำการใช้ Zwift รีวิวอุปกรณ์สำหรับปั่นจักรยานหรือวิ่งออนไลน์ค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ หนึ่ง โปรแกรม Zwift Z W I F T Sign up แล้วก็ทดลองใช้ฟรีได้ สิบสี่ วัน รายเดือนก็จะประมาณ สิ่งที่ต้องมีอย่างที่สองสำหรับการปั่นคือ เครื่องเทรนเนอร์จักรยาน ที่ใช้อยู่จะมีอยู่สองเครื่องค่ะ รุ่นถอดล้อหลัง wahookickr ใช้จักรยานที่เรามีอยู่ถอดล้อหลังออกแล้วประกอบจักรยานขึ้น รุ่นนี้จะลำบากนิดนึงในกรณีเราปั่นข้างนอกด้วยต้องถอดล้อเข้าออก เพื่อความสะดวกลดความขี้เกียจอยากจะแนะนำรุ่นที่สอง wahookickrbike เพราะรุ่นนี้ไม่ต้องถอดล้อเข้าออก ไฮไลท์ของเครื่องนี้คือปรับองศาความชันให้เราอัตโนมัติ สมมุติใน Zwift เราปั่นขึ้นเขา สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องก็จะเอียงตาม เราก็จะได้อารมณ์เหมือนปั่นขึ้นเขาจริงๆค่ะ และ wahookickrbike รุ่นนี้สามารถเซตระยะอุปกรณ์ต่างๆได้ สามารถเซตเกียร์แบบที่เราใช้ในจักรยานจริง ถ้าใช้เกียร์ Shimano ก็ปรับเป็นเกียร์ Shimano ได้ค่ะ ส่วนการวิ่งออนไลน์ ถ้าลู่วิ่งที่บ้านไม่มีบลูทูธ ก็สามารถใช้อุปกรณ์เสริม Zwift Run Pod ได้ค่ะ โดยการนำมาติดกับรองเท้าที่เราวิ่งแบบนี้ค่ะ โอเค อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็เข้าโปรแกรม Zwift ได้เลยค่ะ เลือกโหมดการวิ่งหรือปั่น เปิดบลูทูธทั้งหมด โปรแกรมก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติ ถ้าเราอยากจะวัดจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็ใส่สายรัด Heart Rate เพิ่มได้ค่ะ หลังจากนั้นก็เลือกสนามที่เราต้องการปั่นหรือวิ่งค่ะ สนามแต่ละสนามจะมีรายละเอียดบอก ระยะทางกี่กิโล ความชันกี่เมตร ความเหนื่อย ระยะเวลาโดยประมาณ พร้อมแล้วก็ลุยไปกับมุกเลย ทุกๆการปั่นหรือวิ่งใน Zwift จะให้คะแนนเหงื่อเรามาสะสม ซึ่งเราสามารถนำคะแนนนี้ไปอัปเกรดอุปกรณ์การวิ่งการปั่นได้ค่ะ รวมๆแล้วสำหรับมุกการออกกำลังกายออนไลน์เป็นอะไรที่สนุกมาก เหมือนเราได้ทั้งเล่นเกมแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัว อยากให้ทุกคนมาเล่นเยอะๆนะคะ ถ้าเผื่อมีคำถามหรือว่าสงสัยจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ บาย